สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดู รถเป็นไร โอ้ย เอ้า โอ้ย <laughs> รถไถตก เลี้ยวยังไงพี่ โอ้
เลี้ยวซ้ายไปขวากำซ้ายไปขวานี่
ทางมันลงเนี่ยทางมันลงมันเลี้ยว โอ้รถไถใหม่ด้วย
ยังไม่ได้เจอ ไปถอดตัวนั้นออกถอดสลัก
ตึกโยนบ้างตึกโยนเหรอ
โยนเลยก็ไอ้โยนลงเลยเนาะ
อ๋อโอ้ย
ดึงว่าเอาพอแล้ว
ไปถอดสลักออกถอดสลักออกดึงกระบะออก เคยกดข้างหลัง
โอ้โหครับ เหตุการณ์สดๆเลยครับ เลี้ยวลงมาไอ้
ยก
กำไอ้ตัวคราส
ยกขึ้นเลยยกขวานี่ยกหลังนะ
โอ้ย
ยกเลย ถอยไปนู่นก่อนถอยไปนู่นหักนี่หักมาทางนี้หัก
เอ๊ะ เครื่องเข้าท่อไอเสียยัง
ตอนนี้มันติดอยู่นะติดเครื่องอยู่ เครื่องมันจะติดอยู่
อ๋อ
เพราะว่ามันจะจมแล้วมันดันไว้ไง
อ๋อไม่เป็นไรหรอมั้ง
สไตล์รถเนี่ยกำทางไหนมันจะฟรีทาง
ใช่ใช่ใช่
แกจะเลี้ยวทางนี้แกต้องกำฝั่งนี้ ก็จะกำฝั่งนี้ฝั่งนี้วิ่งลงเลย
ไม่ถ้ามันลงเนินอ่ะมันจะกำต่างกันนะ
ถ้าเราเลี้ยว
ใช่
เลี้ยวขวาซ้ายมันก็ไปแหละ
นั่นแหละ
ทำไง
รถเกี่ยวดึงเลยเนาะ คนดึงไม่ได้หรอก เอามา เดี๋ยวโอ้ย กำลังจะเลี้ยวลงมากำลงเนินแล้วกำผิดนะครับ ขึ้นเราจะว่าอะไรขึ้นอะไร หรือจะดู ตกคลอง เอา เดี๋ยวถ้าเคยเนี่ยบ้องกันถ้าแต่ไงเลย
ปลานี่มือให้ไหนนี่
นี่ครับเหตุการณ์สดๆ <laughs> โอ้โห รถใหม่ด้วย
รถใหม่เอี่ยมเลยเนาะเราก็ว่าเอ๊ะทำไมลงอย่างนั้นที่เรามี
มานี่เอาคุยเอาไปคุย
กัน
เอา RT 110ตัวนี้ สไลด์ช้างด้วยเอา ไปช่วยกันครับ โอ้ลงพรุดเลยเลี้ยวไม่ได้ระยะมันลงเนินเลี้ยวผิดไม่ได้ จาก ปกติคือ ถ้าลงเนินนี่จากซ้ายก็ต้องไปซ้ายขวาก็ต้องไปขวานะครับเลี้ยวในรถไถ เอา เอา โอ้ย หนักนะเนี่ย จะมาสูบน้ำครับทีมงาน จะมาสูบน้ำเลย ลัด ไหวเอาไหวไหม เอามาถ่าย
อะไรไปเอ้ยดีใจ
นี่ครับเหตุการณ์จริงครับ
โอ้ย
ยังไงฝากติดตามด้วย โอ้ยไม่ได้ตั้งใจแล้วจะสตาร์ทเครื่องติดไหมลูกพี่ น่าจะติดมั้ง แล้วท่อไอเสียไม่เข้า
ถ้าท่อไอเสียน้ำเข้า
ลองสตาร์ทดูก่อน ดูครับ เป็นยังไงบ้าง
ปิดดูเลย
ไม่น่าจะเป็นไรหรอก มีน้ำเข้าเปล่าไม่มี รถออกใหม่ จะมาสูบน้ำเดี๋ยวจะมาสูบน้ำครับ เพลินลงไอ้เลี้ยวผิด <laughs> โอ้
ไม่ใช่มันแตกเหรอ
ฮะไฟแตก
แตก ไฟแตก
ไฟหน้าแตกเลย ลงเนินเดี๋ยวเลี้ยวไม่ถูกเนี่ยไม่ได้นะครับอันตราย อ้าวขอบคุณไปยังทีมงานรถเกี่ยวด้วยที่มาช่วย เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูว่า เครื่องยนต์ยังโอเคหรือเปล่านะ <laughs> โอ้ยจะได้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้ ฮะ
กี่คน
มีน้ำเข้าหน่อย คูโบต้า RT ครับเครื่อง ใช้โครงตราช้างครับสยามคูโบต้า ใช้ทีมงานรถเกี่ยว มาช่วย สูบตรา ฮะ เจ้าของรถนี่ ยังใจสั่นยังไม่หายครับยังทำอะไรไม่ถูกครับ แต่ก็น่าจะโอเคครับไม่เป็นไรมาก <laughs> ยังใจสั่นยังไม่หายไหมเนาะโอ้ย นี่
มันลงปุ้มไปแล้ว
ฮะ
ตอนแรกมันจะจมท่อแล้วมันดันไว้ไง
ดันไว้ครับพี่
อย่างนั้นสวยเลย
เลี้ยวยังไงถึงไงพี่
ก็เลี้ยวลงมาไงพอเรากำเลี้ยวปุ๊บมันไม่ไปเนี่ย
อ๋อ
ไปตามนะ
มัน
พอมันไปตกตรงนั้นอ่ะนิดเดียวเองโดดปุ๊บเลย
โอ้โหดีนะไม่ลงไปลึกเนาะ
คือมันตกข้างเดียวไง
ตกข้างเดียว
ตกข้างเดียวเสร็จแล้วมันพลิกไปเลยไง
เออ รถไถ ออกมานานยังรถไถพี่
2 ปีนี่ดิ
2 ปี2 ปี
วัน2 ทีแล้ว
ฮะ
2 ทีแล้ววันนั้นก็อยู่ตรงนาใหญ่ตรงนั้น
มันเบารถสยามโคงอ่ะ
เกี่ยวไปเกี่ยวหญ้าแล้วมันขึ้นเนินแล้วมันพอรถเขาวิ่งสวนมาเราเบรกไว้ไงมันไหลลง
เออ โอ้โห
พอมันไหลลงปุ๊บมันคว่ำเลย
ความ2 ครั้งแล้ว
สองทีแล้ว
<laughs> เออโค้งเนี่ยมันเบาโค้งตาช้างอ่ะ ไม่เหมือนพวกโค้งไอ้จักรเพชรพวกกระทิงพวกอะไรโค้งจะหนักหน่อย ดีครับ
เดียวท้ายต่อ
นู่นผมเกี่ยวนู่นผมเกี่ยวอยู่ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวจะมัดสูบมาเลยนะครับ มัดสูบมาเลย นี่ครับ ราคาเท่าไหร่พี่สองชุดเนี่ย ซื้อมากี่หมื่น
ไอ้นั่นทำกล่าวนะมัน
อะไรเนี่ย
48,000โมตนั้น
โครงเหรอ
ผมเจ้านี่เลย
48,000เหรอ
48หรือ4อะไรนี่
ผมว่าไม่ใช่นะเฉพาะเครื่องนี่ก็ หลัก40,000นะ โอ้เครื่องคูโบต้านี่
นี่แปลกหัวหน้าแปลกเลย
อ๋อ
มันดื้อที่นั่นหรอคนที่โส
เหรออ๋อ เอา เดี๋ยว
ได้อยู่เนาะ
ได้ ไม่เป็นไร โอ้โห นี่ครับรถเกี่ยว แถวนี้รถเกี่ยวเยอะครับ ถือว่าโชคดีครับไม่มีใครได้เป็นไร อ่ะก่อนที่จะ รถไถฝากคลิปรถเกี่ยวหน่อย เราขึ้นเทรลเลอร์เลย โอ้ ขึ้นเทรลเลอร์คุณปูครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับขึ้นเรียบร้อยแล้ว สวยงาม ทีมงานช่างแสบครับช่างแสบ บ้านสำโรงนะครับ นี่ มาดูรถไถต่อเอา ไอ้หน้ากากที่แตกนานยัง
หน้ากากนี่ มันร้าวแล้วเนี่ยตอนนั้น
มันร้าวแล้วบ่
แล้วชนน้ำแล้วมันแตกเลยว่าที
เออ
ไอ้ก้อนตอนนั้นมันขึ้นเนินแล้วเราเบรกไว้แล้วมันไหลไง
อ่า
มันไหลถอยหลัง พอมันไหลถอยหลังปุ๊บมันทับไง
โอ
คว่ำเลยที
้ เอา ดูครับ เครื่องนี่ยังใหม่ใหม่ทั้งหมดเลยครับ สยามนี่มันค่อนข้างที่จะกระชากแรงหน่อย เอาเดี๋ยวต่อพ่วงแล้ว พอออกเดินทางครับ ไปแล้วครับทีมงานช่างแสบ สำโรง เดี๋ยวยึดไอ้ตัวกระบะเทรลเลอร์ก่อน เอาไว้ไหมเอา <laughs> เอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
โอ้ นิดเดียวเอง ใหญ่
อ่ะ
แรงเลยไหม เพื่อนเพื่อนจอมหมดเหรอ
เฮ้ยบอยจ้าสุขตู้บ้านเลย เป็นโมง เชียงรอง โอ้ยโอ้ย ได้เฉียงกระบะเลยฮะ อ่ะ บ้านอ่ะ อ่ะได้ กดหน่อย เอาโอเค เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อย <laughs> โอ้ยดีนะไม่ไปลึกเนาะ มันคว่ำไหมรถเมื่อกี้คว่ำไหม ไม่คว่ำนะ
รู้จีเราเรียนการงานเลย ไป ครับ หรือวันวันเรา
ดีครับผมก็ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะทำการเดินไปสูบน้ำต่อครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ นานๆทีจะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาครับผม ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามที่ช่อง YouTube ช่องเพจ Facebook เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ